บริษัทเควซ่าคลินิกเวชกรรมรับออกหน่วยตรวจนอกสถานที่บริการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 สอบถามเพิ่มเติมโทร 0998609290
ตอนนี้มีต่างชาติเดินมา จะขอแต่ต่างชาติคนไทยไม่ขอ เดี๋ยวจะยกแก้วถ้าฝรั่งเดินเดี๋ยวจะหยิบกระเป๋าออกมา หยิบแก้วออกมาจากกระเป๋า
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 23 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่เขตเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบขอทานออกมานั่งอยู่ตามจุดต่างๆ อาทิริมถนนพัทยาใต้ หน้าอาคารพาณิชย์ บริเวณสี่แยกไฟแดง และบริเวณชายหาดพัทยา ซึ่งพฤติกรรมจะนั่งขอเงินจากผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ส่วนมากจะเป็นชาวต่างด้าว หนังสือเดินทางพาสปอร์ตขาดบางรายนำแก้วแอบไว้ในกระเป๋า พอเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติจึงได้หยิบแก้วออกมาขอเศษเงิน จึงอยากฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ ช่วยลงพื้นที่ตรวจสอบ แก้ไข เพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยาเช่นนี้
ตอนนี้มีต่างชาติเดินมา จะขอแต่ต่างชาติคนไทยไม่ขอ เดี๋ยวจะยกแก้วถ้าฝรั่งเดิน
อะไรครับ หิวข้าวเหรอ มากินข้าวนะไม่กินเหล้านะ เออ